สวัสดีครับพี่น้อง ฝนตกแล้วพี่น้องครับ ฝนตกแล้ว ว้าย ไม่หยังบัดนี่ โอ้ยเนาะ โอ้ บัก โอ้ย ไม่ยังบัดนี่ โอ้ยน้อง
เอาแผนสิตื่น
โอ้
ใส่ใส่อยากกลางไว้กันนะถ้าโป๊กันนะ
แม่บัดหันตะหนามาบัดหันตะหนา
พัฒนามากเลย
แม่บัด ปล่อยอันหันอันหันหน้าไปพุ่นแต่ว่าหันไปแงกตะหนามาแม่เออมันเห็นดักเออ
เออเปียกอยู่นี่
ปาด สิบ่ลงทุนคักลงทุนแน่จ้ะ หาเอ้ย ผู้ใดล่ะเป็นผู้บนให้หมอ <laughs> พูดว่า แน่นอนแต่ว่า มันหาบ่ได้เด้จังซี้
อันนี้คือของแม่กุหลาบ
พี่น้องครับ พุ่นน่ะ เอ้ยเนาะดากมันยะแด่ แล่นอ้อมไสนี่
ผมรวมแล้วเราเอามาหน้าจัก
แล่นแล่นอ้อมอาณาจักร
ออกมาหน้าจักสาวหน่อย
ผู้ช่วยมันบักเงาะ รู้สึกจั่งใดล่ะรู้สึกจั่งใดถือว่า
รู้สึกภูมิใจครับ
ภูมิใจเด้เนาะเราเราต้องภูมิใจตั่วเนาะ
แม่นดีดีใจดีใจ
ดีใจอยู่
ใจที่เขาได้เป็นหนึ่ง
ยอดวิว ยอดวิวก็ดูได้อีหลีเดะ
แม่นแม่น
สองนี่ดีความคาดหมาย
พู้นน่ะ พู้นน่ะซ้อก็มาแล้วพู้นน่ะพี่น้องครับ <laughs> ระวังดีดีเด้อซ้อ โอ้ พู้นครับ ป๊าดโถ
รอรอ
รอบ่ เพิ่นว่าแล่นเบิดมื้อเลยติฮึ่งใด
โอ้เบิดมือก็ตายที่มือเอาเอาเอาแค่
จักรอบเนาะ
เอาจากรอบ
จักพอเป็น
ต้องตรวจสอบมึงอาสิแต่งตัวให้
เออเออ แน่ๆโอ๊ยห่ามึงเอ๊ย <laughs>
ดึงขึ้นจำเลย
เออมันก็จังซี่ตัว
ทำแหงหน่อยอยู่อ๋อ
อืม
จักจับจับเนี่ย
ทำปกปิดไว้ก่อน
อันซุ่มโลกสวยกับสิมาเม่นอันนั้นอันนี้เด้อเนาะ
อืม
เออ
ผมเป็นการแก้บนจะสิมา
แล้วบ่หมายถึง
มันบ่
มันจอบอยู่แล้วซุมนี้นั่นน่ะ
แต่มันมันเป็น
บ่สร้างบ่สร้างสรรค์น่ะ
บ่สร้างเวียกอิหยังขาดปีละคน
เออ ยังไม่รู้ครับ เนี่ย เตรียมแล้วเด้พี่น้องครับพู้นน่ะ
เตรียมเตรียมเตรียมพร้อม
โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งตอนแก้บนครับบัดนี้
บ่ แก้รถไปยังนี่บน
มันสิมาติด มันจะว่าติดติด
ไม่หยังบ่ได้บ่แม่นมีลง
ฝนก็ตก
ติดอกติดใจอะไรนักหนา
บ่คือสิบ่เป็นหยังดอกติแต่เขาเจ้าใส่เสื้อผ้าบ้านแหซื่อๆก็
ผู้สาวสีบ่ติดตี
โอ้ติ
ก็สิว่าเนี่ย
ผู้สาวติ
ผู้สาวที่
มันก็สิติดแหน่อยู่แล้วคันสิลักษณะ
รอเนาะ
รอเด้เนาะล่ะเนาะ
เอ้ย
มันก็รออีหลีเดะ
แค่นานตลกตลกกัน
เฮ็ดยากอยู่นะคนรอเนาะมันเฮ็ดยากเติบอยู่
แม่น
แหม
เฮ็ดออกยากอยู่ดอก
เอออันนี้เฮ็ดให้ตลกเฮ็ดขี้ร้ายเฮ็ดยากอยู่เด้เนาะล่ะเนาะ
แม่นเฮ็ดขี้ลายเฮ็ดยากอยู่
มันคนแนวแนวคนผู้ดีเด้ พู้นน่ะเพื่อนน่ะเออ
แม่นเฮ็ดขี้
<laughs>
ขี้ลายเติบอยู่
รับบทก็รับบทเด่นพู้นเด้ปีนี้มันธรรมดาเดะ รับบทออกกับพ่อแหลมพู้นเด้ไปนำกันเป็นเณรบ่รึจั่งใด
แม่น เป็นเนียนเป็นเนียน
เณร
แต่ส่วนนั้น
เอาเอาไหนอาจารย์เอาไหนครับ
ว่ามัน นี่นี่จะเขาอีกแล้วนี่
ย้อนแสงเนาะมันย้อนแสง
ถามอ่ะ เราของเรา
สุดยอดเลย ถูกออกแบบมาโดยเฉพาะแล้วนี่
เดี๋ยวหำฝนตกอยู่หำ
เออ
ใจเย็นนะก่อนนะก่อน
เฮ้ยแต่สิไปแล่นไปหางัวเขาเจ้าอยู่ทุ่งนาพู้นเดะเดี๋ยวนี้บอดผมจักสิว่าจั่งใด
ไป
ใจเย็นใจเย็น
ไป
ใส่ส่งไว้ก่อน
ไป ปิดดัง เอาไทยเลยทั้งไทยทั้ง
เออ
เออไทยเด้อ
เออเอา
โอเค เออต่อถอดได้เถอะ
อืม
เออทำนี่แหละเอาเตรียมความพร้อมพี่น้อง
เออเอาไปล่ะ อุ๊ย
ไปนั่งถ่ายอยู่ศาลาเห็นไหม
ข้าวโพดโพด
กดนั่งถ่ายอยู่ศาลา
ชื่อว่า ใกล้แล้ว
พี่เข็มของพี่เข็มเมื่อคืนห้าหมื่นคุณเด้
แม่นอีหลีครับเราถ่ายจั่งใดเราก็ได้ดอก ของคนจอบเราอยู่แล้วเนาะ
เป่าเป่าได้ไปไทยเขาซ้อมบ่ มีคนไทยซ้อมบ่
อันไทยอัดอัดเสียงไว้
เอาเป่า เออมีคนมาอัดไว้บ่
อ่านี่นี่ครับผม
อ่า
ให้น้องแคทอัดไว้ครับ
นะครับ ตอนนี้ครับพวกเขากำลังสิรอนะครับรอ แก้บนบ่แก้บนบ่เป่าแก้บนอันนั้นบ่ที่ว่าน่ะบ่
ฮะ
ที่ว่าเพลงอัน
เพลงมาแรงอะแหม แมน
หนึ่งหนึ่งในสาม อันใดก็ได้
แมน
ได้การเลยบัดนี้ โอ้ย เราเตรียมความพร้อมพี่น้องครับตอนนี้ฝนฟ้าอากาศเดี๋ยว พี่น้องไปเบิ่งจักหน่อยนะครับ ฝนตกพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เดี๋ยวไปเขาจะไปเบิ่งกัน ฟังเสียง โอ้นะครับ ลมวอยวอยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย ลมวอยวอย จักสิได้แล่นไสเด้อพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าที่แน่ๆตอนนี้ฝนตกแล้วครับฝนตกแล้ว อาจสิได้แม่นมาแลงพุ่นนะครับพุ่นน่ะมาแล้ว มาแล้วมาแล้วฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อกี้นี้ฮอดดี้ทวีศักดิ์ไปร้องเพลงแล้วพี่น้องครับ ซ้อมใส่ดนตรีสดครั้งแรกเนาะของฤดูกาลนี้ฮอดดี้ทวีศักดิ์กับโชว์หน้าเวที บ่ทันได้บอกดอกว่าเพลงหยังพี่น้อง แต่ว่าผู้ลางคนก็สิฮู้แล้วล่ะแต่ว่าฮอดดี้ทวีศักดิ์บ่ทันได้กล้าถ่ายลงอยู่เสียงยังอั่น <coughs> ยังแหบยังแห้งอยู่พี่น้องเอ้ย อ่ะ นี่พี่น้อง นั่งเศร้าห่มสันตัวครับบัดนี้ ว่าสิไปอั่น ถ่าย เงาะน้อยแก้บน ให้ได้หลามาพี่เฮา
ได้ไหม
เพิ่นเฮ็ดจังไดบัดนี้เพิ่นท่าฝนเซาคือกันบ่
มันเข้าข้ามเลย
เนี่ยครับ
โอ้เปีย
ข้าวเงาะสิแก้บนแล้ว
รอรอครับเฮ็ดตามสัญญาแล้วพี่น้อง
รอจักหน่อย ครับผม
ได้เพิ่นบ่ไว้จังไดก็เฮ็ดไปจังซั่นแหละ
ครับผม มันต้อง แก้ตัว
ครับผม
มันได้เว้าแล้วไหม
ม่วน อย่าด่ามาก็อย่าด่ามาเด้อ
ฤดู บ่อย่าไปหาดราม่าเถอะครับมันเรื่อง
แม่นแม่นมันมันมันบ่แม่นเรื่องที่สิแบบมาด่ามาว่ามาด่ากันเด้
ครับผม
ผมเว้าซื่อๆซะ
มัน
คือคือเว้าคำไหนเว้าคำนั้นล่ะ
ม่วนๆเนาะ
แม่นม่วนๆกันไปเบิ่งแบบม่วนๆล่ะพี่น้อง
ม่วนๆครับอย่าไปซีเรียสอิหยังคักหลายครับพี่น้องครับ
ครับอย่าไปหาซีเรียสครับ
ถือว่าน้องมาปีแรก
ครับ แม่นครับ
ได้รับบทบักหลายเลยล่ะไล่มาแต่
แม่น
เอ็ม วี พุ่นละ
แม่นครับ
อุ้ยเป็นความใฝ่ฝันของหลายๆคนเด้นั่นสัตว์พระเอก เอ็ม วี นั่น ผลสุดท้ายสรุปแล้วผมก็ลุ้นอยู่ว่าผู้ใดสิได้เป็น ปาดโธ่ ปาดโธ่ฉากนั่นไหม
จากเด้
ฉากจ้องใกล้ๆไหม
อืม
เฮ้ย
มันก็คาตาเลย <laughs> เท่าซุมื้อนี้แล้วคาตาลงมาลงมาเนี่ย
ทำไมเท่าซุมื้อนี่แหละ <laughs> โอ้ เนี่ยครับมันเป็นธรรมดาดิหมอ สุดยอดเลย แล้วก็ในในฉากล่ำก็มีนะครับฉากในตลกก็มีแม่นติช่วงตลกก็มีแม่นติ
แม่น
ช่วงตลกพร้อม ออกฉากล่ำอีกต่างหากออกกับครูบาอาจารย์พร้อมดิครับออกกับพ่อแหลมพร้อมดิ
แม่นครับ ครับพ่อแหลม
มันธรรมดาดิแล้วก็ไปเล่นตลกอีก
ครับ
ทั้งเวทีอีกช่วงตลก พุ่นนะพี่น้องถ้าติดตาม
แม่นครับ
น้องครับเป็นกำลังใจให้กัน
ครับผม
ศิลปินหลายผู้หลายคนเขาเขาอยากเป็นกันเด้ เขามาแล้วอยากเป็นอันนั้นนี้ห้างคนก็บ่สมหวังเด้
ครับ
มันก็แล้วแต่บุญวาสนาเนาะคือว่านะครับผม
แม่นครับผม
มันบ่แม่นว่าผู้ใดเข้ามาแล้วสิได้เป็นโลดห้างคนเสียงดีเฮ้เสียงดีหน้าตาดีก็บ่ได้เป็นเด้
แม่น
บุญวาสนาครับพี่น้องล้วนๆเลย
นำพาครับ
แม่นครับ อันนี้คือมึงหยังมึงคลิปติ
เบิ่งอันไหน
ติจังนี้แล้วว่า
บ่ <laughs> ก็เว้านำกันนี่ล่ะครับ
บ่ครับ <coughs> จังหน่อยพี่เข็มก็มาดอก
ครับ
พ่อเข็มพ่อเข็มก็มาจังหน่อย
อาเชียม
ครับเขาก็สิมาถ่ายฮะ
ไปไสบุ ไปไสบุ
ห่วยดึกเด้เมื่อคืนนี่
เร็วบ่
ฟาดเอาบ่แม่นตีสามตีสี่พุ่นติ
บ่ไปถ่ายคลิปเนี่ย
เข็มนั่นแน่นถ่ายคลิปอยู่เบิดขึ้นถ่ายอยู่เบิดขึ้นเราเป็นหนี้อิหยังซั่นเด้เราเป็นหนี้หยังเราร้อนเงินติคือจังไดซั่นเด้คือปวดคือโพดแท้
ป๊าดตัวอ่อนซ้อนเนาะ เออ จังหวะเออฝากไปถึงบ่เข็มได้เด้อครับเด้อ
เอาเอาล่ะมาเบิ่งกันน่ะ
เออ
เออ
ยังสิเอาข้าวเอาเนี่ยหลาย
<laughs>
จงไว้ถ้าผู้อื่นนำแน่
เออ เออ
กันจะฮอดตีสามตีสี่ก็พวดเลยคือบ่สอดแจ้งเลยพอ
เออ เออคันสิปานนั่น
อืมอันนี้ปานนั้นน่ะ
ห่วยตื่นขึ้นมาผมมาเช็คเบิ่ง อ่าหน้าหน้าฟีด
ได้ได้คลิป
YouTube โว้วฟาดไปบ่แม่นบ่แม่นเกือบเช้าพุ่นติ
ปาด
ดึกดื่นเที่ยงคืนบ่พากันหลับกันนอน ผมสินอนแล้วจังได๋ไปเคาะประตูเอิ้นผมมากๆนั่นล่ะคลิปสุดท้ายผมประมาณเที่ยงคืนครับพี่น้องครับ
อัน อืม
หลังจากนั้นไปก็จักเราเป็นจังไดผมบ่ไหว สู้เราบ่ได้ครับ
จับจับกล้องได้กับแม่นหลุดดิ
แม่น
ตัดคลิปไว้ทันแล้วก็เอาอีกละ
บ่ สุดยอดครับ
หลุดคลิปไว้ทันแล้วก็เอาอีก
สุดยอดครับ
ขนาดพี่น้องเอ
ยอมแพ้ฮอดีที่วิศักดิ์ยอม้แพ้พี่เข็มกมลชัยนะครับจังไดก็น้องเงาะฝากไปแล้ว
ย ครับผม
ฝากถึงพี่เข็มกมลชัยก็แล้วกันนะครับ
ครับพ่อเข็มพ่อเข็ม
คันตื่นแล้วฟ้าวมาเด้อพอเด้อเพิ่นว่าลูกเต้าว่า
ฝากมาเด้อคัน คันอย่างนี้ของดีนะ
นะอยากเห็นของดีน่ะเด็ดแต่เด้เขาปล่อยของแล้วเด้นี่ วันปล่อยของแล้ววันต่อ ฟ้าวมาครับหัวหน้าฟ้าวมาเอาคลิปนี้ลาพี่น้องเพียงสำนีก่อนัพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
คร บสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
นั่น